สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมนาย justinated คนเดิม วันนี้ช่องของเราขอนำเสนอซีรีส์ใหม่ เปิดดีมั้ย ในซีรีส์นี้จะเป็นการนำเสนอถึงจุดเด่น ข้อดี ข้อเสียของตัวละคร หรืออาวุธประจำตู้อีเวนท์ที่กำลังจะเข้าในเวลาอันใกล้นี้ เพื่อเป็นตัวช่วยตัดสินใจว่าเพื่อนๆ จะเสียเพชรในการเปิดตู้อีเวนต์นั้นๆ ดีหรือไม่ครับ หรือสำหรับใครที่ต้องการจะเปิดตู้อีเวนต์นั้นอยู่แล้ว จะได้ทราบถึงจุดด้อย หรือปัญหาของตัวละครนั้นๆ เพื่อที่ว่าหลังจากเปิดตู้อีเวนต์จนได้ตัวละครนั้นแล้ว จะได้รับมือได้อย่างถูกต้อง เพื่อการเล่นเกม Genshin Impact อย่างมีความสุขครับ เริ่มต้นกันที่ตัวละคร hu tao ตัวละคร On Field DPS ธาตุไฟ 5 ดาว ที่จัดได้ว่าเป็นตัว DPS ตัวหนึ่งที่สร้าง damage ได้จัดจ้านที่สุดในเกมตัวหนึ่งเลยครับ จุดเด่นของตัวละครนี้จะอยู่ที่สกิลธาตุและก็สกิล ultimate ครับ มาดูในส่วนของสกิล Elemental skill หรือว่าสกิลธาตุของ hu tao กันก่อนครับ เมื่อใช้สกิลธาตุตัวละครจะเสีย HP 30% จากที่มีอยู่ในขณะนั้น เพื่อแลกกับการเพิ่มค่าพลังโจมตีตามพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร และจะเคลือบหอกด้วยธาตุไฟ พร้อมได้ความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักด้วยครับ นอกจากนี้จุดเด่นของสกิลธาตุนี้คือการที่การชาร์จโจมตีของ hu tao นั้น จะทำให้เกิดความเสียหายไฟ เพิ่มเติมในทุกๆ 4 วินาที บน monster ที่ถูกชาร์จโจมตี และอีกทั้งการชาร์จโจมตีของ hu tao ในสถานะสกิลธาตุนี้ ยังสามารถทำปฏิกิริยา Vaporize หรือว่าปฏิกิริยาระเหยได้ทุกฮิตอีกด้วยครับ หากมีตัวละคร off-field ธาตุน้ำที่มีความสามารถในการแปะธาตุน้ำได้ตลอดเวลา อย่างเช่นซิงชิลจะทำให้ damage ของ hu tao เพิ่มเติม 1.5 เท่า จากปฏิกิริยา Vaporize ตลอดเวลาเลยครับ แต่การชาร์จโจมตีที่เป็นจุดเด่นของ hu tao นี้เองกลับกลายเป็นหนึ่งในความท้าทายสำหรับผู้เล่นครับ เนื่องจากการชาร์จโจมตีในแต่ละครั้ง หากไม่กดกระโดด หรือว่า dash ปิดท้ายเพื่อ cancel animation จะทำให้ hu tao พุ่งไปไกลมากเลยครับ จนไม่สามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง ทักษะการ cancel animation จึงเป็นหนึ่งในทักษะที่ผู้เล่น hu tao ทุกคนพึงมี และนอกจากนี้การที่ hu tao มี mechanic การทำ damage ด้วยการชาร์จโจมตี การบริหาร stamina ก็เป็นอีกหนึ่งทักษะที่ผู้เล่น hu tao จะต้องทำให้เชี่ยวชาญ ยกเว้นแต่จะเปิดกลุ่มดาวหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของ Ultimate Skill ของ hu tao เมื่อทำการร่ายจะสร้าง damage ธาตุไฟอย่างรุนแรงเป็นวงกว้าง และหากโจมตีถูกศัตรู จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของ hu tao อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าสกิลนี้มีอรรถประโยชน์ที่หลากหลาย เป็นสกิล AOE เพียงหนึ่งเดียวของ hu tao และก็เป็นสกิลยื้อชีวิต ในเวลาที่ HP ของ hu tao อยู่ในภาวะวิกฤตอีกด้วยครับ ความยากของสกิลนี้คือการดูจังหวะการกดสกิลให้ดีครับ เนื่องจากการกดสกิลนี้มันเป็น AOE เพียงหนึ่งเดียวของ hu tao หากกดใช้ไปในจังหวะที่ monster ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน จะเสีย damage โดยรวมของทีมไปเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังจะสูญเสียความสามารถจาก passive ติดตัวของ hu tao เมื่อ hu tao มี HP น้อยกว่า 50%จะได้รับโบนัสความเสียหายไฟเพิ่มขึ้น 33%ในการทำ damage ชาร์จโจมตีเพิ่มเติมจากสกิลธาตุอีกด้วย แต่หากหวงสกิลไม่ยอมกด ulti สักทีหนึ่งจนเลือด Hu Tao เหลือน้อยมากๆ ก่อนที่จะกด ulti ได้ Hu Tao อาจจะโดนมอนตีตายไปก่อนก็ได้ครับ ส่วนต่อมาคือกลุ่มดาว กลุ่มดาวที่สำคัญที่สุดของ Hu Tao คือกลุ่มดาว1ครับ หลายๆ คนอ่านแล้วคงอาจจะคิดว่าการชาร์จโจมตีที่ไม่กิน stamina ไม่เห็นจะเพิ่ม damage อะไร แล้วมันสำคัญตรงไหนกัน กลุ่มดาวนี้จะทำให้ Hu Tao สามารถทำ cancel animation โดยการ dash ได้ครับ ซึ่งสามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องมากกว่าการ cancel animation ด้วยการกระโดดครับทำให้ Hu Tao สามารถรีด damage ได้เร็ว และก็หลายฮิตมากขึ้นทำให้ damage โดยรวมของ Hu Tao สูงมากขึ้นครับ กลุ่มดาวอื่นๆ ตั้งแต่กลุ่มดาว 2 จนถึงกลุ่มดาว 5 เป็นกลุ่มดาว buff damage ให้กับ Hu Tao และก็ทีมทั้งสิ้นเลยครับ กลุ่มดาวที่ 2 ทำให้ตัวละครที่โดนชาร์จโจมตีได้รับ damage ทุกๆ 4 วินาทีแรงขึ้นตาม Max HP ของ Hu Tao ครับ กลุ่มดาว 3 เพิ่มระดับสกิลธาตุ กลุ่มดาว 4 การฆ่า monster จะได้รับมอบ crit rate ให้กับตัวละครอื่นในทีมทำให้ damage ทั้งทีมดูดีมากขึ้นครับ กลุ่มดาว 5 เพิ่มระดับสกิล ultimate และกลุ่มดาวสุดท้ายครับ เป็นกลุ่มดาวที่จะปลดล็อกสไตล์ gameplay ของ Hu Tao แบบใหม่ เมื่อ Hu Tao เลือดน้อยกว่า 25%จะสามารถกันตายได้ 1 ฮิตครับ แล้วก็เพิ่มต้านทานพร้อม buff crit rate ให้ตัวละคร Hu Tao 100%ทำให้เราสามารถปั้น crit damage ล้วนๆกับ Hu Tao แล้วก็สามารถใช้ความสามารถของกลุ่มดาวนี้ในการรีด damage ให้สูงที่สุด จบให้ได้ภายในชุดเดียว แต่ gameplay แบบนี้จะขาดความต่อเนื่อง เนื่องจากกลุ่มดาวนี้มีระยะ cooldown 60 วินาทีเลยทีเดียวทำให้ช่วง downtime หลังจากนี้ หากดวงไม่ดีพอ damage ของ Hu Tao ก็จะ drop ลงมากๆเลยครับ และ gameplay ในรูปแบบนี้ก็จะทำให้ Hu Tao นั้นเสี่ยงตายมากๆเช่นเดียวกันครับ โดยสรุปหากคุณยังไม่มีตัวละคร DPS ธาตุไฟดีๆ ให้ Hu Tao เป็นคำตอบคุณได้ครับ หากคุณขาดตัวละครตีบอสที่มีประสิทธิภาพ Hu Tao เป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถ burst บอสได้ไวมากเช่นเดียวกันครับ แต่หากคุณต้องการจะเอา Hu Tao มาเพียงแค่กดสกิล ultimate ทำ damage AOE เป็นวงกว้าง คุณมีตัวละครเสี่ยงหลิงที่ทำหน้าที่ได้คล้ายๆกันนี้ได้ดีกว่าครับ แล้วก็อย่าเปิด Hu Tao หากคุณไม่ชอบ mechanic การเล่นของเธอ ที่จะต้องตีสลับกับชาร์จโจมตีครับ mechanic นี้เป็น mechanic เอกลักษณ์ของ Hu Tao และก็ผู้เล่นก็ต้องทำการศึกษาการ cancel animation เพื่อทำให้ Hu Tao สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของซีรีส์ใหม่เปิดดีมั้ย ในตอนของ Hu Tao ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามชมแล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ